มาคันกับน้ำติบักเขียจะเฮ็ดให้มันสุกเด้อเฮ็ดพอดีพองามมันสิได้กรุบๆมึงนะ มันแซ่บ เนาะ ถ้าเราต้มสุกไปบ่แซ่บมันเละ บักเขือ อันนี้คือกัน บักถั่ว แล้วต้มจุกๆเอาใส่คนๆ ปรุงเลย มันสิดังกวบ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 มันสิแซ่บ คนต้มโดนมันเละมันเละบ่แซ่บ พี่น้องเอ้ย กินกันเต็มหม้อเลย กินคนเดียว พ่อใหญ่ก็บ่กินพ่อใหญ่กินบ่เป็น น้องแท้ก็บ่กินน้องแท้กินบ่เป็น น้องแท้บอกหอมหอมแม่บ่กิน กินบ่เป็น เลิศ เผ็ด เผ็ดสุดยอดเลย เลิศ กินกับข้าวสวยก็ได้นะแกงไตปลา ไม่จำเป็นต้องกินแค่ขนมเส้น กินกับข้าวสวยก็ได้ มื้อแลงสิเฮ็ด ไก่ KF ให้พ่อกับลูก แล้วจะพูดกับจะกินเนี่ย แกงไตปลากับข้าวสวย มื้อแลง เหลือแต่มันแต่เลย เผ็ดแห้งพี่น้องเผ็ดอีหลี คือเผ็ดแท้ ไม่ว่าเผ็ดเด้กินไปกินมาเอาเผ็ดบัดทีนี้ มันสีมัน แกงไตปลาขนาดแท้ เผ็ดเผ็ดจนหน้าแดง ฝ้าที่เริ่มหายแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิโมกนะ โมกอาทิตย์ละ2 เที่ย โมกเอา หัวไชเท้า หัวไชเท้าใส่ ใส่บักนาว ใส่น้ำผึ้งโมกหนัก20 นาทีครึ่งชั่วโมงก็ผ่านไป ขอลืมหนัง ขอลืมข้าวโพด ขอต้มข้าวโพดไว้เลยของลืม แต่มันค่อยกินมันลืมเนาะ เลิศ สตอ สตอเนาะแหละ ขาดไม่ได้คือสตอเนาะ แล้วก็หมากอีหยังเนาะเวลาไปกินนั่นแกงไตปลาอยู่เมืองไทยเป็นสิไม่หมากอย่าง หมากแบบ เหม็นๆคือกันคล้ายๆสตอมันว่าแม่นสตอ มันบ่มีขายอยู่พี่ หรืออาจจะมีอยู่ห่างบ่หู หมากยังหูแซ่บหมากมัน ใส่ก่อน มันแซ่บไหมจ้า มันเลิศ ว่าเผ็ดแห้ง เผ็ดหูตาลายเลย ขนมเส้นใส่ กินได้ใส่ยาวพี่น้องเอ้ยกินหลายแฟนคลับมากินหลายคือบ่อ้วนบ่อ้วนดอกจ้ามันอืดซื่อๆอืดคือขนมเส้นนี่ล่ะบ่อ้วนดอก เห็นบ่ เออสมันแต่ไหนพุ่นน่ะ ขนาดขนมเส้นยังไม่ใส่อีกนั่นเข้มข้นอยู่แหม่ก็เฮ็ดเข้มข้นค่ะ ขนาดขนมเส้นมาใส่พุ่นน่ะยังสีแบบเข้มข้นอยู่เลย พุ่นน่ะสีมันน่ะ สีเข้มข้นปะ น้ำตาแตกเลยว่าเผ็ดแห้ง น้ำตาแตก เผ็ดคักเผ็ดแน่ โอ้พี่น้องเผ็ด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  ได้ว่าแกงไตปลาเนี่ย คันเฮ็ดบ่เผ็ดมันก็บ่ค่อยแซ่บเนาะเนาะ เพราะว่าคนใต้มันกินเผ็ด ไปกินอยู่เมืองไทยเผ็ดกว่านี้อีกสิบอกให้ทั้งกินทั้งไห้อยู่เมืองไทยแห้งฮ้อนๆมานี่ทั้งเผ็ดทั้งเหียแตกทั้งขี้มูกขี้หูขี้ตาฮ้อน ตีกันแบบโอ้สุดยอดเลย อันนี้กินอยู่เฮียนอากาศมันหนาว มันก็เลยบ่มีเหียแตก แต่ว่าขี้มูกซื่อๆเห็นบ่ ขี้มูกย้อยคือว่าน่ะ แซ่บ กินอาหารใต้ดีบอกฮะบอกยังไงดีเพราะหยัง เพราะว่าเป็นสมุนไพร คนใต้ กินอาหารแบบนี้มีประโยชน์สุขภาพเป็นสมุนไพรผักมันหลาย แกงไตปลาผักหลาย ไม่เพิ่นใส่ขมิ้นน้ำ คนใต้เพิ่นจะกินขมิ้นบ่ขมิ้นไหม ขมิ้นเหลืองอ่อนไหม ประโยชน์หลายค่ะ ยังอาหารอีสานบ้านเฮาก็ประโยชน์หลาย ออกป่า ใส่ขมิ้นออกป่าสิใส่ขมิ้นได้ประโยชน์ล้วนๆออกป่าเนี่ย มันเทศ มันเทศ มันแก้วนะ พลังเพิ่น สวีทโปเตโต้ นก แฟนคลับถามว่ายาย ทำไมเวลายายพูดยายมองแต่ตรงหน้าต่างนก นกมันหลายไงนกมันเกาะนกมันจะสีงามเด้ ครับ นกมันจะสีงามนกมันเกาะเกาไม่ เสียงยังวะ เลิศ นกออสเตรเลียมันหลาย เลิศ หันไปกัมมาลาน่ะ กินแกงไตปลาอยู่ตลาดกัมมาลา หันไปปะตอง กินแกงไตปลาอยู่หน้าไทยแปง หน้าไทยแปนนะเพิ่นก็บอกกินทีผักเลย ผักหลายๆ แล้วข่อยกับพ่อใหญ่ไปเที่ยว กลับบ้านตี 3ตี 4ข่อยสิไปแวะซื้อหั่นล่ะ อยู่หน้าไทยแปน นั่งกินอยู่หั่นก็ได้ เอาไปกินอยู่โรงแรมก็ได้เขาก็ถือ ไปกินอยู่โรงแรม โรงแรมมีถาดไงถาดยังบ่ถาดข่อยเอาไปนำข่อยไปเมืองไทยข่อยเอาถาดไปนำเด้ มันขายถุงเหรอ15 บาทหรือ20จำไม่ได้แล้ว แบบ เลิศสำเนียง เลิศ มันกินทั้งจมทุกวัน